สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่น้องเกรซ channel นะคะเพื่อนๆวันนี้กับพาเพื่อนๆมาเก็บดอกกระเจียวขาวนะคะเพื่อนๆครั้งแรกของปีนะคะดอกกระเจียวขาวออกเลยนะจ้ากลับไปรุ่นไปชมน้ำกันนะคะเนาะสิได้หน่อยได้หลายซ้ำใดไปกันเลยจ้า มาเพื่อนๆมาเก็บดอกกระเจียวนำกันนะจ้า ดอกกระเจียวขาวนะคะเพื่อน จ้าออกแล้วออกแล้ว นี่ค่ะ ทางนี้อีกดอกหนึ่ง อุ้ยเพื่อนๆกระเจียวขาวออกแล้วเด้อค่ะเด้อ หนึ่งดอกจ้า นี่ ทางนี้อีกค่ะ นี่นะ โอ้ยเพื่อนๆนี่นะได้เป็นกำแล้วจ้า ดอกก็ยังตุ่มๆก็มีนะคะนี่นะ จ้า หนึ่งดอกจ้า จ้า หนึ่งดอกค่ะ โอ้ยได้จะ ได้จะยอดอะ สวยๆเลยจ้า สวยๆเลยจ้า ค่ะเพื่อนๆดอกกระเจียวขาวจ้า ดอกกำลังงามเลยเนาะค่ะเนาะ จ้าดอกน้อยๆก็มีจ้า นี่ ออกกันเด้อค่ะออกแล้วดอกกระเจียวออกแล้วจ้าหนึ่งดอกจ้ากำลังจุ่มๆแล้วจ้า โอ้ยนี่ค่ะ หนึ่งดอกจ้า อืม แม่น้องเกดก็บ่ได้ถือมีดถือเสียมมาเนาะค่ะเนาะ ใส่มือดึงเอาเลยค่ะ ดอกกำลังจุ่มๆเลยจ้า นี่ ดอกยางงามเลยจ้า ดอกใหญ่ๆแล้วนะคะเนาะ โอ้ยนะเพื่อนๆสวยๆเลยจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า นี่ ก็มาสรุปคลิปการหาดอกกระเจียวนำกันเนาะค่ะเนาะ กะหมานจ้าหมานในถุงเนี่ย ในเครื่องถุงกับแก๊บแล้วจ้า ถือว่าหมานแล้วนะคะเนาะเพราะว่าดอกกระเจียวยามนี้ยังบ่มีเลยจ้า เพิ่งจะเกิดเนาะค่ะเนาะ น่ะ ดอกกำลังจุ่มๆงามๆเลยจ้า ครั้งแรกของปีแล้วจ้ะเนาะดอกกระเจียวขาว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้ะเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องเกรซ channel นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ